สวัสดีฮะ อยู่กับผม RocKsword นะครับ วันนี้ก็จะพาไปกิจกรรมล่าสมบัตินะครับ แหม่เป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่ดีนะสำหรับผม เท่าที่รู้มาก็ยังไม่เคยมีเลยใช่ไหมในเกมนี้ เรามาดูกันดีกว่า ผมก็ล่าไปแล้วเหมือนกัน สองสาม วันที่ผ่านมานะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้คำใบ้อะไร แสงและเงาเป็นของคู่กัน ต้องมีสักกี่ที่ที่เหมาะกับทั้งบรรยากาศของทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกงั้นเหรอ แสงและเงาเป็นของคู่กัน นี่ครับเราจะได้คำใบ้มาแล้วก็เราก็จะสามารถไปเดินหาได้นะครับว่าคำใบ้มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ได้ทุกแมปเลย ไม่ว่าจะเป็นเมืองแสง สวนแสงที่เทพอาเคเซีย หรือไม่ก็ที่กาซาบินไปได้ หรือไม่ก็โคลอสเซียมก็มีนะ ส่วนแสงและเงาเป็นของคู่กัน
Five minutes later.
อยู่นี่ไง นี่ฮะ เป็นกล่อง เราก็จะเปิดขึ้นมา ชิง จากนั้นที่เราจะได้ก็คือ ยี่ได้บนสามกับเหรียญใช่ไหม โอเค เราจะได้ไอเทมหนึ่งชิ้นนะครับ อาจจะเป็นไอเทมที่ทั่วไปเป็นจนถึงไอเทม rare เลยนะครับ เช่นตาแดง Royal Beast Emblem เนี่ย หรือไม่ก็หางสกายอะไรเงี้ยก็มี ส่วนที่เกลือๆอยู่ก็จะเห็นอยู่ก็มี Red Hug เปลือกแมลงสีแดง อันนั้นคือเกลือสุดแล้วนะ เท่าที่เท่าที่รู้มา อืม ก็เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันแลกอะไรได้บ้างนะ เราต้องไปแลกที่เปโดของเรานั่นเอง ขอเดินกัน เดิน สี่จุดเก้า ซะด้วย ช้าเหลือเกิน ผมมีมูด้วยว่ะ เดี๋ยวขี่มูด้วยว่ะ นี่ไง ถ้าเดินถึงนานแล้วไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไปแหละ ถึงแล้ว โอเค ก็มาดูของกันนะฮะ อืม มีอะไรบ้าง นี่เต็มเลย มีทั้งราฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ อี เอ็กซ์ พี คูณ โอ้โห เต็มเลย บัตรชาบู แองเจิล นี้แลกได้แล้วฮะ แลกได้เลย แองเจิลปลอมนะฮะ แล้วก็อิมมูนปลอม ชุบปลอม แต่ก็ใช้ได้นะ เอ้ย มีของแท้ด้วยว่ะ แค่เพิ่มเป็นสองเหรียญกับหนึ่งทอง เอ่อ แล้วก็นี่ครับ เป็นของแรมากมาย รวมถึงสิ่งที่ผมโปรดปรานที่สุดก็คือ แร่ไฟนะฮะ รวมถึงก้อนทองด้วย นะ เอ้ย ไม่ใช่ มันนี่คือแท่งทอง อันนี้คือผมจะทำหมวกเจ็ดสิบพอดีแล้วมันต้องใช้ฮะ ก็มีมากมายเลย หางม็อกบัก เล็บม็อกบัก ก็ประมาณนี้ฮะ กิจกรรมเนี้ยมันหมดวันที่ ยี่สิบห้า ครับ ก็วันนี้วันที่ สิบสาม อีก สิบสอง วัน สิบสอง วันละห้าเหรียญก็ สิบสอง ห้า หกสิบ ก็เก็บได้อีกตั้ง หกสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญก็เอามาแลกของใช้ได้อยู่นะ เราแค่แลกแล้วก็เหมือนกับเพิ่มทองไปอีกนิดหน่อยนึง เราก็ได้ของแล้วฮะ นี่ไงเพิ่มอีกแปด โอ้ย สองทอง สิบแปดทอง เล็บมอกบักนี้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคครับ ก็มาแจ้งกิจกรรมแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้หรือไม่เป็นนะฮะ โอเค แล้วก็อยากบันทึกเป็นคลิปไว้ด้วยนะครับว่า <laughs> มันเคยมันมีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะอะไรเงี้ย ดีเหมือนกันเป็นกิจกรรมที่ เป็นการระบายทองที่ดีนะ แล้วก็ทำให้แบบว่าคนได้เดิน ไปตามแมปเต็มเลย ผมมีครั้งหนึ่งหาไม่เจอก็ ไปถามว่าอยู่ไหนอ่ะ แล้วเขาก็เดินพาผมไปอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าหายากจังเลย <laughs> ก็ก็ดีนะ เออ แบบคนได้เดินในแมปเยอะขึ้น อืม อุ๊ย วาร์ปเลยทีเดียวเชียว สงสัยวิ่งเร็วไป โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สั้นๆ อืม สั้นไปไหมเนี่ย เดินดูของหน่อยแล้วกัน
เชิญเลือกชมของทางนี้ก่อน ฮู้ฮู้ฮู้
ขายอะไรบ้างเนี่ย สินฟู เมกาโฟน อ่า วันนี้มันประกาศได้แล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบจิว ยี่สิบห้าบาท ก็จะประกาศขึ้นทั้งทั้งเซิร์ฟเลยนะ ขึ้นอยู่ข้างบน ทุกอย่างก็ทั่วไปนะ โอเค ไม่มีอะไรละ
มีใครซื้อเยอะเลยอ่ะ
งั้นก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สั้นๆ เดี๋ยวคลิปลองดาบคาตานะจะลามจะตามมาทีหลัง โอเค ขอจบไว้แค่นี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
ไงบ้าง
ขอให้สนุกกับกิจกรรมนะฮะ ได้ของแรงไง ขอให้ได้ ขอให้โดน เกลือยังไงแรงขนาดไหนมาบอกกันบ้างนะ แบบว่าได้ตาแดงสองอันในวันเดียวอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย อยากได้มั่ง ยังไม่เคยได้เลย โอเค ไปกิวแล้ว